สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อย.เตือนคนขายปลาแดดเดียว ใช้วิธีอันตรายกันแมลงวันตอม มีโทษถึงจำคุก สอง ปี นายแพทย์วิทิต กฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า จากกรณีผู้โพสต์เฟซบุ๊กซื้อปลาแดดเดียวมาทอดให้ลูกสาวอายุ สอง ปี สี่ เดือนกิน มีอาการชักเกร็ง คอแข็ง ลิ้นแข็ง น้ำลายไหล แพทย์ระบุว่าได้รับสารพิษจำพวกยาฆ่าแมลงออร์แกโนฟอสเฟตนั้น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.มีความห่วงใย หากมีน้ำยาฆ่าแมลงมาฉีดพ่นลงในตัวปลาแดดเดียว เพื่อป้องกันแมลงวันตอม วิธีการเช่นนี้นับว่าเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมาก ทั้งนี้ยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตเป็นสารเคมีกำจัดแมลงที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศเกษตรกรรม แต่มีพิษเฉียบพลันสูงทำให้หลอดลมตีบหายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องบิด ท้องเสีย เหงื่อออก น้ำลายน้ำตาไหล ชีพจรเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำ ม่านตาเล็ก ตามัว ปัสสาวะบ่อย กลั้นไม่อยู่ ทั้งนี้อาการที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารและน้ำหนักตัวของผู้ที่ได้รับสารจากอาหารที่มีสารดังกล่าว นอกจากนี้การใช้สารในกลุ่มออร์กาโนฟอสเฟตในปลาแดดเดียวดังกล่าวเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์ เนื่องจากเป็นการใช้ฉีดพ่นอาหารโดยตรง ซึ่งอาหารที่มีการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตในปริมาณที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคจัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รองเลขาธิการกล่าวต่อไปว่าผู้บริโภคควรเลือกซื้อปลาแดดเดียวจากสถานที่จำหน่ายที่สะอาดถูกสุขลักษณะ เนื่องจากปกติแล้วอาหารจำพวกปลาตากแห้ง มักมีแมลงวันตอม แต่หากไม่พบแมลงวันมาตอมก็อย่าได้วางใจซื้อ ควรล้างให้สะอาดและนำมาผ่านความร้อนให้สุกก่อนนำมารับประทาน หากผู้บริโภคไม่แน่ใจให้คุณภาพหรือความปลอดภัยของอาหารหรือพบเห็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือไม่ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคและหากมีข้อสงสัยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถสอบถามหรือชี้แจงร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก หรือผ่าน ไลน์ หรือผ่าน ไลน์ แอทไซน์ เอฟ ดี เอ ไทย หรืออีเมล หนึ่งห้าห้าหก แอทไซน์ เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตู้ปนหนึ่งห้าห้าหก จังหวัดนนทบุรี หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ